ผมและทีมงานทั้งหมดทำงานกันอยู่ สี่ห้า คน ใช้เงินส่วนตัว เราเชื่อว่าภารกิจที่เราได้รับเป็นงานที่สำคัญ เราไม่เคยใช้เงินหลวง ไม่เงยไม่เคยใช้เงินคนอื่นใช้เงินส่วนตัวที่ทำงานมาได้ แกะรอยหาข้อมูลขบวนการล้มเจ้า อยากจะฟังไหมครับ เริ่มรู้เพราะทักษิณ ค้นหาแผน ของฝรั่งเศส ที่เขียนโดยมองซีเอปาเต้เป็นแผนปฏิวัติประชาชนครับ แล้วล้มล้างพระมหากษัตริย์ จึงเป็นที่มาของเหตุการณ์ โบกธงทรงพระเจริญต้อนรับทักษิณใช่ไหมครับ เอารูปไปปักบนรถรูปตัวเองธงปักทรงพระเจริญและตราสัญลักษณ์ประโยประจำพระองค์บนรูปของตัวเองใช่ไหมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ เกิดขึ้นที่สนามหลวงใช่ไหมครับ และไล่ไล่มาจึงเป็นที่มาของการตอบโต้หลายต่อหลายครั้งรวมทั้งการเผาพระราชตำหนักภูพิงราชนิเวศใช่ไหมครับ เผาพระราชตำหนักดอยตุงใช่ไหมครับ ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถไปขายแล้วซื้อเครื่องบินของตัวเองที่ชื่อว่า ไทยคู่ฟ้า ความเหิมเกริมอำนาจยังไม่หยุด ทุกวันนี้ จังหวัดละนะครับต่อคนหัวหน้าหน่วยผู้ว่าราชการจังหวัดหัวละห้าหมื่นครับ และให้ผลประโยชน์ เป็นโครงการเป็นงาน นะครับปัจจุบัน มีทหาร ได้รับ เงินจากระบอบทักษิณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทหารทั้งหมด ผ่านทางไหนเงินทั้งหมดรวมอยู่ที่ ประเทศสวิส เป็นเงินเท่าไหร่ทราบไหมฮะภาษีของพี่น้องประชาชน เจ็ดแสนล้านล้านบาทครับ เอาดอก เดียว โอนเงินผ่านธนาคาร Standard Charter ทหารไม่เคยจับได้เลยว่าเงินอยู่ที่ไหน เพราะมันให้บริษัทเซมโก้ ซึ่งเป็นรถขนเงินขนเงินไปฆ่าพี่น้องชาวใต้และขนเงินมาให้นปกครับ บางคนสงสัยว่าพี่น้องชาวใต้เกิดอะไรขึ้นถูกฆ่าใช่ไหมครับ มีเวลาผมจะมาเล่าให้ฟังว่าฆ่าเพราะอะไรทำไมต้องฆ่า บางคนสงสัยว่านปกทำไมเป็นว้าและไทยใหญ่ใช่ไหมครับ มันเกี่ยวข้องกับขบวนการ ยาเสพติดอย่างไรใช่ไหมครับ ผมจะมาเล่าจะมาแฉ พูดอยู่เสมอคือแผนบันไดสามขั้นใช่ไหมครับ ทราบไหมครับขั้นที่หนึ่ง จะกระทำเมื่อพระมหากษัตริย์อ่อนแอ ใช่ไหมครับ ขั้นที่สอง ต้องทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาโจมตีสถาบันทำให้ประชาชนไม่รักต่อสถาบันใช่ไม่ใช่ เราจึงเห็น วี ซี ดี คลิปวิดีโอต่างๆออกมาเต็มไปหมดใช่ไหมครับ ไล่ที่ไปที่มาเงินไปอยู่ที่ เชียงใหม่ทั้ง และขั้นตอนสุดท้าย ใครอย่าตกเป็นเครื่องมือเด็ดขาดและทุกเราตั้งคำถามกันเหลือเกิน คือแบ่งศัตรูเป็นสอง พวกเราตั้งคำถามอยู่เสมอว่ากษัตริย์องค์ต่อไปจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใช่ไหมครับ ประเทศเนปาล หลักการเดียวกันยุทธวิธีเดียวกัน น้าหรือหลาน จะเป็นกษัตริย์สุดท้าย ที่เนปาลมีคนไปลอบปลงพระชน วันนี้จึงเป็นสาเหตุในการล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์ในประเทศเนปาล เขากำลังทำเหตุการณ์นี้ในประเทศไทยใช่ไม่ใช่ครับ มันคือแผนของมองซีเอปาเต้ล้มกษัตริย์ มันย้ายข้าราชการ ที่ต่อต้านพระมหากษัตริย์ ไปรวมกันไว้ที่ภาคเหนือ เมียนายอำเภอทำเองแจก วี ซี ดี แจกเอกสารหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่จังหวัดเชียงราย จดหมายเวียน ต่อว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แจกไปถึงที่จังหวัดแพร่ ถึงมือผู้ว่าราชการจังหวัดเอาด้วยครับได้รับด้วย และมีสสพรรคพลังประชาชนบางคนมาโวยวาย มือ สิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ขบวนการล้มเจ้านั้น มีฐานหลักอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่นู่น ตลอดระยะเวลาหกเดือน ขุดคุยเบื้องหลังทีละขั้นทีละตอน ตอนแรกๆผมมาเข้าใจว่าขบวนการเหล่านั้นอยู่ที่กรุงเทพพี่น้องก็เข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ จนกระทั่งพวกเราเสี่ยงเข้าไปในพื้นที่ผมขึ้นไปยืนดูมาเองเห็นกับตา มันรวมอยู่ที่แกลนว่าเราลดชั้นสองครับ วันนี้มีนักวิชาการที่เรียกตัวเองว่ามอเที่ยงคืนออกมาต่อต้านพันธมิตรใช่ไหมครับ มันบอกว่ามันไม่เอาระบอบอมาตยาใช่ไหมครับ ระบอบอมาตยาก็คือพระมหากษัตริย์มันไม่เอากษัตริย์ ไม่ยาก คนสองกลุ่มที่ไปรวมกัน คือหนึ่งระบอบมาร์กซิสหรือพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยสังเกตคนเหล่านี้จะหนีออกจากป่าทุกคนใช่ไหมครับ อีกคนหนึ่งคือคนที่ต้องการระบอบประธานาธิบดี ใช่ไม่ใช่ครับ จึงส่งผลทำให้คนเหล่านี้มารวมกันและเป็นขบวนการล้มเจ้าและอยู่ในเชียงใหม่และดำเนินการในประเทศไทยครับ นี่คือแผนบันไดสามขั้น ที่ทักษิณทำแผนเหล่านี้มันเชื่อมโยงกัน นะครับวันนี้ทหารที่ฟังอยู่นะครับตามหาเงินไม่ได้ ไปตามหาบริษัทแซมโก้ นะครับ บางคนงงว่าแซมโก้มาเกี่ยวข้องอะไรด้วย ลองไล่ดูให้ดี นะครับ ทหาร ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฟังให้ดี ถ้ามีความจงรักภักดี ให้ออกมาร่วมกับพวกเรา แต่ถ้าคุณรักทักษิณให้ลาออกจากราชการไปอยู่กับพวกมันครับ